เลว เลวมาก ไอ้ที่เรียกเรียกไขมันเลวเนี่ย จริง ๆ บางทีมันอาจจะไม่เลวเสมอไปนะยะ เราได้ยินคำว่า LDL เป็นไขมันเลวมายาวนาน แต่ความจริงไม่ใช่ทุก LDL จะอันตรายนะคะ มันมีทั้งแบบตัวใหญ่และเบา คือลอยๆ ไม่เกาะผนังหลอดเลือด และแบบตัวเล็กแต่แน่น อันนี้แหละค่ะ ตัวร้ายของแท้ เกาะหลอดเลือดเราจนตันได้เลยค่ะ เพราะงั้นอย่าเพิ่งด่วนตัดสินเพียงแค่ชื่อ เหมือนคนนั่นแหละ บางทีก็ดูเลวเลว แต่ก็ดูมีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะ แต่พอเอาเข้าจริง LDL เขาก็มีหน้าที่ของเขานะคะ LDL ช่วยขนคอเลสเตอรอลไปซ่อมแซมเซลล์ ถ้าไม่มีเขาร่างกายของเราก็อาจจะพังเร็วกว่านี้ สรุปว่าไขมันเลว ไม่ได้เลวร้อยเปอร์เซ็นต์ใครที่อยากรู้วิธีเช็คว่า LDL ของคุณเป็นแบบไหน คอมเมนต์อยากรู้เอาไว้เลยจ้า